ชมน้องเต่าเพลิดเพลินนะคะ จะเสียงดังไปหน่อยนะคะ สตาร์ทรถอยู่นะคะ น้องเต่านะคะ ให้ข้าวกินข้าวเก่งมากเลยนะคะ ยามเย็นค่ะ นอนอีกแล้วเนี่ย นอนอีกแล้ว เต็มเลยนะเนี่ย พรุ่งนี้ต้องล้างแล้ว ค่ะมาชมกันได้เลยนะคะ น้องเต่า น้องเต่า แดดร้อนมาก ค่ะ สตาร์ทเครื่องรถนะคะ ชมไปก่อนนะคะ มาชมชมชม ชมเพลิดเพลินนะคะ ตอนนี้เดินไปเดินมาเนี่ยค่ะ เขากินน้ำเนี่ยน้ำต้องเปลี่ยนนะคะ ประมาณอาทิตย์นึงก็เปลี่ยนนะคะ ไม่ได้ยินเสียงนะคะ ขออภัยนะคะ คนตรงเขาเปิดเครื่องค่ะ เปิดเครื่องดังค่ะ เปิดเครื่องดังนะคะ เราก็ทำคลิปไปนะคะ อ้าว ไปเลย ทำไมไม่อยู่แต่ข้างบนนะไม่ลงข้างล่างเลยนะเราเนี่ย ตัวเล็ก ตัวเล็ก อยู่แต่ข้างบนนะคะ ตัวใหญ่สองตัวคุยกันใหญ่เลย คุยอะไรกันนะ คุยอะไรกันหนา ทีนี้พามา ผ่อนคลายข้างบนหน่อยค่ะ มันร้อนมากเลยนะเนี่ย แดดแรงมากเลยค่ะ แดดแรง แดดร้อนมากเลย ค่ะ เดินไปเดินมานี่ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เจ้าเสือ เจ้าเสือ เขาก็จะเดินแบบนี้แหละค่ะ รอบๆนะคะ บรรยากาศ ตอนนี้อากาศร้อน อุณหภูมิร้อน ร้อน ร้อนเลยค่ะ สงสัยว่าเย็นนี้ฝนคงจะตกนะคะ อากาศพามาชม เนี่ยเขาอยากจะเล่นกล้องแล้วนั่นน่ะ เสียงจะดังหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นเสียงรถสตาร์ทอยู่จ้ะ เอาคุยกัน คุยกัน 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 เดินไปเดินมาสวนทางกันนะคะ อยู่ในน้ำนะคะ พรุ่งนี้ค่อยล้างอ่างนะคะ เพราะเราต้องล้างวันนี้เราก็ให้มา ชมน้องเต่าเขาคุยกันนะคะ เขาคุยกันแบบว่าสนุกสนาน นะคะ นี่นะคะ คุยกันเดินไปเดินมา อะไรล่ะ เดินมาตรงนี้ทำไมอาหารหมดแล้วเหรอพอแล้วพอแล้ว กินอะไรนักหนา เสียงรถเขาสตาร์ทดัง ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยตัวใหญ่ขึ้นมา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 โอ้เนี่ยไงคาบเลยเนี่ยเห็นไหมคาบลงไปเนี่ย คาบลงไปกินเลย โอ้ยร้อนนะคะที่ไหนข้างบนร้อนมากค่ะ มาชมน้องเต่าไปแล้วกันนะคะ ร้อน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  ไม่ต้องเดินวุ่นวายอยู่ตรงนี้เลย เดินอะไรกันน่ะฮะ สู่เจ้า พอแล้วพอแล้วเดินอะไรตรงนี้ไม่ต้องเดินมาตรงนี้ผักมันอยู่ตรงนู้นอ่ะ ฮะผักบุ้งมันอยู่ตรงนู้นแล้วหนูจะเดินมาทำไม แน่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 เจ้า ชินจัง เจ้าชินจังเดินมาทำไมเจ้าชินจัง แน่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 เดินไปลงไปข้างล่างไปกินอาหารน่ะหมดแล้วนะผักบุ้งนะเกลี้ยงเลยเต็มนี้กินกันเก่งมากเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เปลี่ยนน้ำเนาะ พรุ่งนี้แม่เปลี่ยนน้ำ นะเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวแม่จะปิดแล้วนะก็จะปิดมุ้งแล้วให้นอนแล้ว นะจะปิดมุ้งให้นอนนะคะ ให้พ่อแม่ FC เขาได้ชมโฉมเจ้า โฉมยงโฉมยง ไม่รู้ อ้าวนี่ดูนายแบบนะคะ ดูในแบบค่ะในแบบรังๆนะคะยืนถ่ายแบบนะคะ ว่าจะชอบแบบไหนนะคะตามมาแล้วนะคะตามมาถ่ายแบบอีกแล้วนะคะ ตามมาตามมาเอาถ่ายแบบกันไป นะ ถ่ายแบบถ่ายแบบไปนะ นี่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 อ้าวตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ ชุมนุมชุมนุม มาชุมนุมกันเลยจ้ามาชุมนุมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้น้องเต่าด้วยนะคะ ตอนนี้พามาชมนะคะชีวิตน้องเต่าเดี๋ยวจะปิดแล้วนะคะ4 โมงแล้วนะคะ ก็จะปิดมุ้งนอนนะคะ นี่จะเดินไปไหนแล้วจ้า เดินไปไหนคะที่รัก คุณจะเดินไปไหน คุณจะเดินไปไหน บอกหน่อยสิคะ เดินไปเดินไปนะคะ เขาเดินไปเรื่อยๆนะคะ เข้ากลุ่มค่ะเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มของเขานะคะ เต่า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 งอยเต่างอยเต่างอย ไม่มีอะไรก็ถ่ายเต่าให้ดูแล้วกันเนอะนี่นะคะตัวใหญ่ ก็ชุมนุมนะคะ ชุมนุมซึ่งกันและกันนะจ๊ะ ก็เหงื่อหูร้อนมากเลย นี่แดดร้อน ร้อนร้อนร้อน ร้อนนี่ฝนจะตกหนักนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้ดูท้องเต่าว่าเลขอะไรเลย หวยออกไม่ต้องมองมาเลยนะไม่ต้องมองมา ให้ชมเพลินๆไปเลยนะคะ วันนี้ขึ้นข้างบนนึกว่าจะไม่มีลมเลยลมไม่พัดผ่านเลย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะก็ขออภัยในการที่มีเสียงดังนะคะจากเขาสตาร์ทรถนะคะเรากำลังไลฟ์สดนะคะเขาสตาร์ทเครื่องนะคะ เครื่องนะคะมันก็จะเป็นเอาเขียนว่าเครื่องก็เป็น เสียงเพลงแล้วกันเนอะ นี่นะคะ ตัวเล็กนี่เขาไม่ลงน้ำนะ เนี่ยตัวใหญ่ๆนะลงนะคะ ตัวใหญ่เนี่ยแหละลงเล่นน้ำ งูกระปิตัวหนึ่งเล่นน้ำนะคะ เขาจะมีมุ้งครอบนะคะเนี่ยแหละค่ะ มาใกล้กันแล้วนะคะ สองตัวนี้ก็มาใกล้กันแล้วมาพูดคุยกันแล้วว่าจะเอายังไงดีนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้าสวัสดีนะคะ